แรกน้องฟิวกลัวมันล้นเอาแค่นี้พออย่างละสอง
อ่ะได้ค่ะมีอะไรบ้าง
มีเป็นองุ่นสตรอเบอรี่แล้วก็กีวีค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าพาไปฝั่งโน้นเลยลูก
ใช่ เวิบลงไปอย่างนี้
ห่อเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
วิหอมมากเลยนะแม่
แต่พี่สาวจีนเขาห่อใหญ่กว่านี้อีกนะ
รอ
เขาแบบจะยัดลงไปเลยทุกคนแต่ว่านี้ครั้งแรกของเราไง
มาเฮ้ยได้อยู่แม่
อืมดูดีป่ะโรยโรยอย่างเงี้ยเลยเออนี่ดูดีอ่ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะดูดีแม่บอกมานะคะอ่ะมันจะประมาณนี้
อ่า เอออาชิม
โอมากาเสะมา
โอ้ย
อร่อยไหมคะ
ปั้นสดกินสดเลยแม่
ยืด
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็อยู่ในช่วงแม่พาเข้าครัว วันนี้นะคะเราเนี่ยจะมาทำเมนูฮิตใน TikTok นะคะที่ตอนนี้แบบ
ค่ะ
mass มากๆนะคะทุกคนคือแบบหากินยากมาก
ใช่
นั่นแหละก็จะเป็นเมนูโมจิครีมชีสผลไม้
โอ้
คืออันนี้มันเป็นเมนูของคนจีนทุกคนที่แบบดังมากๆที่เขาจะขายตามแบบว่าสตรีทฟู้ดคนจีนแล้วแบบคนซื้อเยอะมากไส้จะเป็นแบบว่าผลไม้นะคะแล้วก็มีครีมชีสแบบทะลักทะลักเลย
อืม อืม
นั่นแหละแม่ก็ไปหาสูตรมานะคะแล้วก็วันนี้เราจะมาทำกัน
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
ยากหรือง่ายคะน้องฟิล
ยากอยู่
ยากค่ะคือแบบว่าช่องเราจะไม่ค่อยทำขนมใช่ไหมแต่ว่าวันนี้มาทำขนมด้วยอะไรด้วย
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวมาตามดูกันเลยว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ
ได้ค่ะ
อย่างแรกนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของไส้นะคะก็จะมีองุ่นมีสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็กีวีแล้วแต่คนชอบเลยต่อมานะคะตัวคลุกโมจินะคะก็จะเป็นแครกเกอร์บดหรือว่าแครกเกอร์ปั่นนั่นเองแป้งข้าวเหนียว300กรัมแป้งมันนะคะ10กรัมแป้งข้าวโพด50กรัมน้ำตาลทรายนะคะ140กรัมเกลือนะคะ1/4ช้อนชานะคะแล้วจะมีเป็นเนย100กรัมอย่างสุดท้ายนะคะก็จะเป็นนม500 ml ต่อมานะคะฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของครีมชีสนะคะก็จะมีนี่เลยครีมชีสนะคะ250กรัมวิปปิ้งครีมนะคะ100กรัมนะคะแล้วก็มีน้ำตาลนะคะ15กรัมแล้วก็นมข้นหวาน25กรัมบอกเลยนะคะว่าวัตถุดิบค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็แอบทำยากนิดนึงแต่ว่าเฮ้ยถ้าเราทำได้แล้วรอบนึงก็คือรอบอื่นจะ flow เลย
ใช่
นั่นแหละก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำยังไง
มาเดี๋ยวตามดูกันเลยครับทุกคนเริ่มจากอะไรดีครับแม่
ค่ะ
อย่างแรกน้องฟิวว่านะทำตัวครีมชีสก่อนดีกว่าเพราะว่าเราต้องเอาพักให้เขาแบบว่าเซ็ตตัวในตู้เย็นอีกมันจะได้เป็นก้อนๆ
อ่าได้
ได้ค่ะจริงๆเมนูนี้พ่อแอบเห็นนะคนแบบโหไปต่อแถวซื้อกันเยอะมากเลยนะ
ขนาดพี่ฟิล์มยังตอบ
พี่ฟิล์มบอกว่าไงมั่ง
ไม่รู้ว่าหนูแค่เห็นเขาถ่ายลง TikTok
รอ
ใช่แล้วคือแบบคนเยอะมากตอนซื้อ
พี่ฟิล์มไปกินที่ตลาดไหน
เซฟวัน
เฮ้ยเราต้องไปตามหามั่งแล้วนะ
แต่คนน่าจะเยอะแบบเยอะมากๆๆๆเนี่ยเดี๋ยวหนูวางแผนถ้ารอบนี้มันอร่อยใช่ไหมหนูจะตีตลาดโรงเรียนบางประกอบอย่างแรกนะคะเราเดี๋ยวจะมาใส่ครีมชีสก่อนนะคะแล้วแต่คนชอบเลยว่าชอบยี่ห้ออะไรอันนี้เป็นเนื้ออย่างนี้นะคะครีมชีส
งั้นเราก็ทำไปขาย อ๋อมันจะนุ่มๆเหรอแม่เดือน
ใช่ค่ะ
ตียากมากนะคะทุกคนคือแบบว่าเขาแข็งด้วยอะไรด้วยนี่ทุกคนเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นครีมแบบนี้เลยไหม
จะนุ่มๆเลยนะฟิลนะ
ใช่แล้วคือรสชาติเขาจะแบบว่าเปรี้ยวๆ
อืม
เพราะมันเป็นครีมชีส
แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลลงไป
อันนี้คือแม่เดือนตวงไว้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็นม
อันนี้เป็นวิปปิ้งครีม พอกันค่ะ
แล้วก็เอามาปั่นใหม่เหรอ
ใช่
ใช่ค่ะปั่นให้เขา
เข้ากัน
แล้วเราก็ทยอยใส่ไป
นี่เห็นไหมเนื้อมันจะเพิ่มขึ้นดู
อืม
จะฟูใช่ไหมครับฟิล
ใช่เพราะอันนี้มันตีพอกันนะคะเยอะไป
อืม
นี่ ค่อยๆตี โอเคนี่นะคะทุกคนนี่คือเนื้อปัจจุบัน
ใกล้ได้ยังคะน้องฟิล
ได้แล้วค่ะอีกนิดนึง
ต้องให้เขาแบบตั้งยอดห้ามแบบว่าเหลวๆนะ
มาเช็คมาเช็ค
อ่ะแล้วลองคว่ำอันนี้ดูดิไหลไหม
อุ้ย แม่
หกหมดเลย ได้ไหมครับฟิล
ไหลไหม
แล้วต่อไปเราเอาไปทำยังไงต่อแม่
เทใส่ภาชนะค่ะ
แล้วเราไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
โหพ่อดูเนื้อ
เป็นครีมเลยเนาะ
เนียนกว่าหน้าหนูอีกอ่ะดูดิ
อุ้ยจริงดิ
จริง
เฮ้ยมันสวยมากเลยนะแม่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
อุ้ย เขาไม่ได้ชมคนทำเขาพูดถึงตัวเนื้อเขาค่ะ หลังจากเสร็จตรงนี้เสร็จเราทำอะไรต่อแม่
เราจะมาทำแป้งโมจิ
อือฮึ
อืม
ทำเองเลยเหรอ
ทำเองค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าใน TikTok เขาดังๆนะทุกคนเป็นอะไรนะโมจิแม่มุ้ยแม่มุ้ย
อืม
ที่เข้าไปดังๆทุกคนแต่ว่าวันนี้เราไม่ต้องพึ่งแม่มุ้ยเราทำเอง
แม่ แม่เดือนเหรอ
โมจิแม่เดือนกินได้หรือเปล่าไม่รู้ครั้งแรกเหมือนกัน
<laughs>
มันลุ้นมันจะติดมือไหม
อ่าเดี๋ยวตามดูกันครับทุกคนเอาละครับต่อไปเอาไปทำไงต่อครับน้องฟิว
แช่ตู้เย็นเดี๋ยวเราไปขอเขย่าให้เขาละลาย
แช่นานแค่ไหนคะเนี่ย
เอาแบบว่าให้เขาเซ็ตตัวอะไรเงี้ยไม่ก็เราทำแป้งเสร็จก็ค่อยเอาออกมา
ได้ค่ะ
แค่แบบมันไม่เหลวก็พอนี่ทุกคน อย่างนี้เราก็ตักขึ้นมาปั๊บปิดฝาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ก็แช่ช่องธรรมดาก็พอนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาทำตัวแป้งโมจิกัน
ค่ะ
คือบอกเลยนะคะว่าอันเนี้ยสำคัญมากสำคัญกว่าไส้อีกถ้าไม่มีแป้งเราก็จะกินไม่ได้นะคะทุกคนมันจะไม่ครบสูตรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแม่บอกว่าให้ใส่พวกของแห้งนะคะผสมลงไปแล้วก็ค่อยใส่นมเดี๋ยวใส่แป้งที่มันเยอะๆก่อนใส่ลงไป
อืม อืม
อันนี้คือใส่หมดเลยนะแม่นะ
ใส่หมดเลยค่ะ
แล้วมันก็จะนุ่มๆกระเดียว
แล้วเดี๋ยวเราก็คนให้เข้ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะใส่นมแล้วก็คน
คลุกเคล้าคลุกเคล้า
อืม
ต่อมา น้ำตาล แป้งจะได้มีรสชาติแล้วก็เกลือค่ะตัดเลี่ยน
อ่ะ เกลือ
คนค่ะให้ส่วนผสมมันเข้ากันนี่ดูแป้งทุกอย่างผสมกัน
อันนี้เราก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับทุกคน
โอเคแม่บอกได้แล้วนะคะแล้วแม่ก็จะใส่นม ช
ค่อยๆตะล่อมนะค่อยๆคน
ู ได้ค่ะ
อืม
แต่แม่บอกต้องมีกองอีกนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
กองเนื้อเขาจะได้เนียนๆเนาะใกล้ได้แล้วคือตอนนี้เขาเริ่มละลายแล้วทุกคนแต่ว่าเรายังเอาไปนึ่งไม่ได้นะคะเราต้องเอามากองก่อนเนื้อน้องจะได้เนียนๆต่อมานะคะเดี๋ยวแม่จะเทมาฝั่งนี้
กล้องเหรอคะ
ใช่ค่ะ ค่อยๆค่ะใจเย็นแล้วเนื้อเขาก็จะ smooth มาก
ได้แล้วใช่ไหมคะน้องฟิล
ใช่ค่ะนี่จะเป็นพวกแป้ง ที่แบบว่ามันยังผสมไม่เข้ากันได้ค่ะ
อ๋อนี่ต้องกรองอีกรอบนึงเหรอแม่
ใช่ค่ะ
ใช่สองรอบ
อันนี้คือกรองรอบสองนะทุกคน
ใช่ค่ะแล้วก็ไปนึ่งได้เลย20 ถึง 25 นาทีนะคะ
เนื้อแบบเนียนมากทุกคนแบบถ้ามองไกลๆนึกว่านมอ่ะ
ต่อไปแม่เดือนทำอะไรต่อ
ใส่นี่ค่ะนึ่ง
ใส่หม้อนึ่งตึง
ใช้เวลา 20-25 นาทีเหรอแม่
ใช่ค่ะน้องฟิวจับเวลาค่ะ
ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆเช็คนะคะถ้ารู้สึกว่าเนื้อเขาโอเคแล้วแล้วก็เดี๋ยวเอามาผสมกับเนยต่อ
ใช่ อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันจ้าตอนนี้นะคะผ่านไป25นาทีแล้วตัวแป้งโมจิเราก็ได้แล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเอามาคลุกกับเนยก่อนให้เขาแบบว่าเป็นเนื้อแบบมันๆหน่อยแล้วก็เนยของเราดูถ้วยใส่น่ารักมาก
เอาใส่นี่ก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวค่อยเทมันจะได้ร้อนๆอืม
อันนี้เราใส่เนยลงไปนะครับ
ใช่ค่ะ
พอเขาโดนความร้อนเขาก็ละลายนะแม่เนาะ
อืม
นี่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะตอนนี้เนี่ยเราก็ผสมแป้งให้เข้ากันเรียบร้อยนะคะแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นมาเมื่อกี้นะคะให้เขาเย็นจะได้ปั้นง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ยเราจะมารวมร่างน้องกัน
อือหือ รวมล่าง
ใช่
มาเดี๋ยวมาดูกันนะอันนี้คืออะไรก่อนคะน้องฟิล
นี่ แป้งโมจิค่ะ
ค่ะแล้วก็ต่อไปค่ะ
ครีมชีส
ว้าวแล้วตามด้วย
ผลไม้ค่ะแล้วก็คลุกข้างนอกเป็นแครกเกอร์
อ่าฮะ
ค่ะ
นี่แต่ว่าเรามีตัวช่วยนะคะเผื่อติดมือก็จะมีเป็นแป้งนะคะทุกคน
อันนี้แป้งต้องไปคั่วก่อนนะ
ได้ค่ะ
ใช่เพราะ
อืม
รอ
เราใช้แบบดิบๆไม่ได้ต้องเอาไปฆ่าเชื้อโรคก่อน
ใช่
โอเค
ใช่ค่ะ
มาถ้าพร้อมแล้วเลย
มาน้องฟิวดูมาเยอะนี่เขาจะจับอย่างนี้
อืม
ดูมาเยอะด้วยนะแม่
นี่เขาจะทำอย่างนี้แล้วเขาก็จะจุ๊บ อย่างนี้แล้วเขาก็จะยืดออกทุกคน
แต่ถ้าติดมือเราก็ใช้นั้นได้
แป้งเหรอแม่
ใช่ไปนะคะน้องฟิวขอปั้นใหม่ก่อน
ใช่
อันเนี้ยเด็กๆน่าจะชอบน้องๆน่าจะชอบ อ่ะ
ในการทำ
ใช่ค่ะอย่างนี้นะคะทุกคนเราก็แบะๆออกมาประมาณนี้แล้วเรานะคะก็ตักครีมชีสมาน้องฟิวขอประมาณนี้แล้วกัน
อ่า ใช้ช้อนก็ได้อืม
ใช่ปึ๊บลงไปอย่างนี้
โอ้
เห็นไหมเราดูมาเยอะ
เฮ้ย เฮ้ยดูดีอะฟิล
เสร็จ ใช่เสร็จปุ๊บนะคะเราเนี่ยก็ใส่ผลไม้ที่ชอบนะคะใส่ไปได้เลยแล้วก็ใส่ผลไม้ลงไปนะคะองุ่นชอบก็ใส่ไปทุกคน
เออ อืม
ปกติเวลาขายเขาทำสดๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช
ใช่ค่ะทำลูกต่อลูกเลย
่
ว้าว
จริงๆมันใส่ได้เยอะนะคะแต่อันนี้ลูกแรกน้องฟิวกลัวมันล้นเอาแค่นี้พออย่างละสอง
อ่ะได้ค่ะมีอะไรบ้าง
มีเป็นองุ่นสตรอเบอรี่แล้วก็กีวีค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าข้ามไปฝั่งโน้นเลยลูก
ใช่ เวิบลงไปอย่างนี้
ห่อเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อุ้ยหอมมากเลยนะแม่
แต่พี่สาวจีนเขาห่อใหญ่กว่านี้นะ
รอ
เขาแบบจะยัดลงไปเลยทุกคนแต่ว่านี้ครั้งแรกของเราไง
มาเฮ้ยได้อยู่แม่
ดูดีป่ะโรยโรยอย่างเงี้ยเลย
ประมาณนี้ประมาณนี้
นี่ดูดีอ่ะ
ดูดีแม่บอกมานะคะมันจะประมาณนี้
เออ
โอมากาเสะมา
โอ้ยปั้นสดกินสดเลยแม่
อร่อยไหม ยืด
เป็นไงฮะ
โห แป้งโมจิเราคือมาแบบนุ่มหนึบนะคะทุกคนแล้วคือไส้ข้างในมันไม่หวานมากแล้วแบบผลไม้ตัดเปรี้ยวๆอ่ะ
โอ้
โอ้ย
ยอยากให้พี่ฟิล์มมากินด้วยเนาะ
ทุกคน แค่แป้งกับครีมชีสแล้วไม่ต้องใส่ผลไม้ก็อร่อยแล้วเนี่ย
เหรอฮะ
สั่น
โอ้โหคำใหญ่แม่กัดนิ้ว
แม่กัดนิ้ว แม่กัดนิ้ว
แม่กัดนิ้วเหรอฟิว
กัดกรึบเลยหิว
เหรอเป็นไงแม่
เฮ้ยอร่อย มันอร่อยมาก
เหรอ
โอ้รู้แล้วทำไมคนเขาชอบกินเยอะที่จีน อร่อยมากทุกคนมันแบบมันสุดยอดมากเนี่ย
คือแป้งของเราโอเคมากเลยเนาะ
เป็นไงครับฟิวอร่อย
อร่อยมาก
เดี๋ยวมาดูแม่เดือนกันดีกว่าครับนี่เลย เอาเวลาขายเขาว่าปั้นกันแบบนี้เลยเหรอแม่
ใช่ค่ะ
ลูกต่อลูกเลยเหรอ
ใช่
มาเดี๋ยวมาดูกันนะ
แต่จริงเขาชั่งแป้งด้วยนะ
ว้าวของแม่สวยเลยค่ะน้องฟิล
ใช่
แล้วก็เอามาคลุกใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ก็แบบบางคนนะถ้าเขาไม่อยากใส่แครกเกอร์ใช่ไหมก็ใส่เป็นแบบพวกโอริโอก็ได้บิสคัพก็ได้
อือหือ
แล้วแต่
มาขอ
พอดีที่บ้านเรามีอันนี้
โอ้โหนี่เลยเหรอแม่เป็นแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรียบร้อยค่ะ
ว้าวอ้าวชิมเลยแม่
มาค่ะแม่บอกให้หั่นนะคะหั่นกลางเลยนะคะ
ใช่ค่ะ นี่จะยืด
เฮ้ยมันเหมือนอันนั้นเลยอ่ะเขาเรียกอะไรแซนด์วิชผลไม้อ่ะ
นี่ นี่เขาจะยืดอย่างนี้เอ๊
โอ้ โมจิเลย
โอ้ยต้องชิมแล้วแม่
งับเลยแม่ ครึ่งนี้ได้
เป็นไงแม่
อร่อยแป้งนุ่มยืด
เพราะว่ามันอยู่ที่แป้งกับตัวครีมเขาด้วยเนาะ
ใช่
เอามาค่ะน้องฟิวนี่น้องฟิวบอกเนิบๆเลยนะครับตรงนี้
อร่อยเองอ่ะ แป้งยืดแป้งแบบแป้งอร่อย
ใช้ได้เลยนะ
อืม
ฝั่งโน้นไม่เน้นปั้นแม่ฝั่งโน้นเน้นกิน
จุ่มๆมันก็กินได้เหมือนกันนะ
<laughs> นี่ครับมาดูของแม่เดือน
นี่
มาค่ะมาแล้วต่อไปครับแม่เดือน
เนี่ยเวลาฟิวห่อหนูต้องทำงี้ด้วยเห็นไหมเอามือค้ำไว้ด้วย
ทุกคนนี้นะครับ ต่อไปนะครับคลุกด้วยอะไรครับแม่
แครกเกอร์ค่ะเดี๋ยวชิมให้พ่อชิม
ว่า ได้ครับ
มา
เขากินไงอ่ะ
กัดเข้าไปเลยค่ะ
เอาอย่างนี้เลยนะ
พี่ฟิวว่ากินอะไรอ่ะ ยื
โอ้
ด
เหนียงออกเลย
อร่อย
อร่อยมาก
แป้งนอกนุ่ม
อ่า
ตัวครีมกำลังดีตัดด้วยผลไม้อร่อยนะ
ผลไม้
ใช่
ใช่
นี
เฮ้ย
เฮ้ยเราทำสำเร็จค่ะ
่
ซื้อขายพ่อกิน
ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการมาทำโมจิครีมชีสผลไม้นะคะถือว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราแล้วก็อร่อยมาก
ค่ะ อุ้ยอร่อยมาก
ใช่คือวัตถุดิบอาจจะเยอะนิดนึงนะคะแต่ว่าทำแล้วเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน
ค่ะ
ใช่ถือว่าอร่อยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะมีโอกาสไปแบบเซเว่นโกไปตามหานะคะว่าเอ้ยตามร้านเขาเป็นยังไงอย่าเอามาชิมบ้าง
ได้ค่ะ
นั่นแหละประมาณนี้เลยแล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย